คนอื่นเขาแบบว่าจัดรายการนู่นนี่นั่นต่างๆนะคะน่ารักน่ารักหรืออะไรฉันก็กดคอยของฉันก็ให้คนอื่นเหมือนกันฉันก็แชร์กดคอยของฉันไปไปส่งกำลังใจให้กับคนอื่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเอาล่ะทุกๆคนมีคนชมวันนี้สวยจังขอบใจมากค่ะทราบ <laughs> ไม่ได้ถ่อมตัวอะไรเลยนะคะคนเราเนี่ยนะดิฉันจะบอกให้นะคะทุกคนบอกอะไรคะด็อกเตอร์ฉันจะบอกว่าคนเราเนี่ยนะ สติปัญญาความรู้ความสามารถการศึกษาใครๆก็มีกันได้ เหรออืมด็อกเตอร์ด็อกแต๋วอะไรต่างๆเนี่ยนะคะใครๆก็เรียนจบกันได้อืมแล้วน่าแต่จริงๆแล้วเรื่องความสวยเนี่ยฉันน่ะไม่ยอมหรอกฉันที่หนึ่ง <laughs> โอเคนะ สติปัญญาความรู้ความสามารถเนี่ยฉันไม่เท่าไหร่หรอกแล้วความสวยฉันน่ะที่หนึ่งอันนี้เลิศอันนี้บอก ใครชมว่าเลิศฉันยอมรับใครชมว่าสวยฉันยอมรับใครชมว่าเลอค่าอันนี้ก็ยอมรับเออขอบคุณรู้สึกขอบใจค่ะทราบโอเคนะ